เรามากัน ไกลเกิน การที่คนเรา มาไกลหรือว่าไปไกลเกินใน สิ่งที่ตัวเอง เคยอยู่ เรียกว่าจุดยืนเนาะ จุดยืนของทุกคนเนี่ยก็คือไม่เนื่องด้วยกาย แต่การเนื่องด้วยกายเกินไปนะเขาเรียกไปไกลเกินไปหมกมุ่นกับร่างกายก็เกิดเป็นความรักความใคร่ รักมากแค้นมาก ก็ทุกข์มาก คนเรารักก็เพราะร่างกายนี้เป็นเหตุ ถ้าไม่มีร่างกายไม่มีหัวไม่มีแขนไม่มีขา คนเราก็ไม่รัก แต่นี่คนเรามาหลงรักเพราะร่างกายเป็นเหตุ ให้เกิดความรักความแค้น ความหึงหวง ความริษยา ความอาลัยเสียดาย ถ้าไม่มีลมนะก็หมดเรื่อง เพราะมีลมปากคนเราก็เลยหวั่นไหว นะทั้งไหว แล้ววุ่นวายและไหวแล้วก็เดือดร้อนนะ การไหวของ ใจที่มีต่อร่างกายนั้นทำให้คนเราไม่สบายใจ ยามที่ร่างกายยังสวยงามนะคนเราก็ชื่นชอบชื่นชม นะจิตใจก็โอนเอียงไปหมกมุ่นไปยึดติด ทั้งรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส แต่วันหนึ่งร่างกายเปลี่ยนไปคือการอยู่ด้วยกันกับร่างกายนานๆเนี่ย ถ้าเป็นร่างกายผู้อื่นก็เป็นความรักความใคร่ก็จะทำให้เราเห็นทุกส่วนของร่างกาย นะไม่ว่า ช่องที่มันไหลออกมาแต่ละช่องนะไม่ว่าช่องหูช่องตาช่องจมูกช่องปากช่องอุจจาระปัสสาวะ เวลาอยู่กันนานๆแล้วนะเห็นสิ่งปฏิกูลในร่างกายของแต่ละฝ่ายแต่ละคน ก็ทำให้เกิดความเบื่อหน่ายเบื่อหน่ายโดยไม่รู้ตัวนะแรกๆก็ ยังไม่รู้สึกนานๆไปก็จะรู้สึกเบื่อหน่ายในสิ่งปฏิกูลที่ไหลออก ขณะที่ยังไม่ได้ชำระตื่นเช้าขึ้นมา เต็มไปด้วยมูดคูดสิ่งสกปรก คนเราเวลาได้รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสที่ไม่พึงปรารถนานี่ทำให้จิตใจไหวเหมือนกัน คือไม่อยากยึดติดและไม่อยากรักอยากใคร่ไม่อยาก ไม่ต้องการมีอะไรเป็นอะไรหรือว่าอยากอยู่ใกล้ละ เพราะสิ่งปฏิกูลโดยรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสเนี่ยทำให้คนเราถอนตัวถอนใจในสิ่งที่รักที่ใคร่อยู่ คนเราถ้าไม่มีความเข้าใจในสิ่งเหล่านี้ แรกๆก็จะหลงในกายตนเองบ้างหลงกายผู้อื่นต่างคนต่างหลอกให้หลงหรือว่าเต็มใจให้หลง เมื่อหลงคุกเคล้าไปนานๆก็จะรู้ว่าร่างกายนั้นเป็นรังแห่งโรค เป็นรังแห่งทุกข์เป็นรังบ่อเกิดแห่งความสกปรก ซึ่งเรากินอาหารเรานุ่งห่ม เรากินยาต่างๆเรากินผักผลไม้ต่างๆก็มันก็ทำให้ร่างกายสกปรกไป เพราะร่างกายนี่เป็นไม่ได้ชำระล้างมานานแล้วภายในร่างกายเรานะทั้งน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองอุจจาระปัสสาวะ หัวใจตับไตไส้พุงสมอง มันถูกแช่ถูกจมมากับเลือดกับน้ำเหลืองน้ำหนองอยู่นานมาก เป็นวันเป็นเดือนเป็นปี นะมันเน่าเสียไปก็ถ่ายเทออกไปที่เหลือก็ จะเน่าเสียในที่สุดเหมือนกัน คือพูดง่ายๆในที่สุดก็ ไม่มีใครพึงปรารถนาในความ แก่ความเจ็บไข้ความตาย และร่างกายที่มาหมกมุ่นกับ จิตใจหรือว่าจิตใจที่หมกมุ่นกับร่างกายเนี่ยอยู่นานๆก็ถ้าสีขาวสวยชมพูน่ารัก คนเราก็ชอบแต่นานๆไปมันสกปรกมันไม่ขาวไม่ชมพูแล้วมันเป็นสีคล้ำนะคล้ำความช้ำ แล้วจิตใจก็จะเริ่มถอดถอน ฉะนั้นคนที่มีความรักมีความใคร่แล้ว ไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมเลิกรักเลิกใคร่เลิกชอบเลิกอยากอยู่ได้อยากอยู่ใกล้หรือว่าเลิกที่จะมีอะไรเป็นอะไรกันเพราะมันสกปรก มันไม่น่าพึงปรารถนานั่นเองในร่างกายของแต่ละคน สิ่งที่ออกมาจาก การเสพสมสิ่งที่ออกมาจากการ ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันเนี่ยมันเป็นสิ่งสกปรก อย่างอาหารเนี่ยเรากินเข้าไปแล้วออกมาคายออกมาสำรอกออกมาสกปรกกินไม่ได้ละ เครื่องนุ่งห่มที่สกปรก ยารักษาโรคที่อยู่อาศัยที่สกปรก ก็เราปกติจิตใจเป็นของสะอาดนะสะอาดเวลาเจอของสกปรกก็ใจรับไม่ค่อยได้ยิ่งถ้าบ่อยๆนานๆมากๆเข้าจะทำให้จิตใจอึดอัดรำคาญและไม่สบายใจแม้แต่ร่างกายของเราเองทำไมต้อง รีบทำความสะอาดเวลาเจอของสกปรกนะเวลามันร้อนเกินเย็นเกินทำไมต้องทำให้มันพอดี ก็เพราะว่าการอยู่กับร่างกายเนี่ยมันเป็น สิ่งที่จิตใจจำเป็นต้องอยู่ วันหนึ่งมันก็ไม่อยากอยู่แล้วนะแต่เพราะมันมีวิบากมีความผูกพันกับร่างกายอยู่ ถ้าร่างกายตัวเองก็ยังพอรักษาให้สะอาด ได้บ้างบางครั้งบางคราวแต่ร่างกายผู้อื่นนี่เราไป control หรือไปควบคุมไม่ได้ สิ่งสกปรกปฏิกูลไหลมาเราก็ชักจะเบื่อหน่าย อย่าง ผู้หญิงผู้ชายเนี่ยอย่างสตรีเพศอย่างเงี้ยมีรอบเดือน ผู้ชายที่อยู่ด้วยนานๆก็จะชักจะเบื่อหน่ายเหม็นคาวสกปรก แต่ว่าเขาเองก็ไม่พึงปรารถนาอยู่แล้วแต่ว่าบางครั้งคนเรามันฝืนร่างกายไม่ได้ต้องอาศัยร่างกาย ผู้ชายก็เหมือนกันมีสิ่งสกปรกนะกลิ่นตัวต่างๆ นะบางคนอาจจะชอบกลิ่นตัวแบบนี้นะแต่ว่าอีกคนอาจจะไม่ชอบ ฉะนั้นจิตใจที่เปลี่ยนไปหรือไม่เหมือนกันนี่แหละทำให้มันเกิดการพลัดพรากเกิดการ ทอดทิ้งเกิดการที่ว่าไม่เอาละไม่เอาละไม่สนใจละไม่อยากได้ละ ก็การที่ไปรู้ความจริงในร่างกายนี่เองไม่ได้รู้ความจริงอะไร ยิ่งถ้าไปรู้ความจริงในจิตใจครับอีกนะจิตใจที่มีกิเลสมีหลายรักหลายโลภหลายโกรธหลายหลงหลายอารมณ์หลายความรู้สึกหลายความคิด พูดง่ายๆว่ามีกิเลส มี กรรมคือคิดไปหวาดระแวงคิดวิตกคิดกลัว มีความคิดต่างๆนานาคำพูดเสียดสีถากถางนินทาดูถูกเหยียดหยามการกระทำที่ ทุจริตอย่างเงี้ย จิตใจยิ่งไม่ค่อยชอบ ฉะนั้นไม่แปลกที่ว่าจิตใจบางครั้งเราก็ไม่ชอบตัวเองไม่ให้คนอื่นชอบเราเราไม่ชอบคนอื่นคนอื่นไม่ชอบเราอย่างนี้ ก็ไม่ต้องแปลกใจเพราะว่าเป็นเรื่องกิเลสกรรมที่คนเราช่วงแรกๆอาจจะยังไม่รู้ไม่เห็นไม่ชัดเจนไม่แจ่มแจ้ง เวลาอยู่ด้วยกันก็มองเห็นความเห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้ปกปิดซ่อนเร้นความเป็นจริง ทำให้คนเรานั้นทนไม่ได้ เพราะว่าคนเรามีสติเนาะมีสติถึงเวลาแล้วมันมีสติมันได้สติ มันเกิดปัญญามันปิ๊งขึ้นมามันสงบมันนิ่งขึ้นมาก็มองเห็นว่าอ๋อ อันนี้มันไม่ใช่มันเป็นร่างกายจิตใจที่มีกิเลสมีกรรมมีวิบากไม่อยากเนื่องด้วยไม่อยาก เอา อยู่ด้วยไม่อยาก หมกมุ่นด้วยมันก็จะจากกันก็ทิ้งกันแต่คนมันไม่ทิ้งพร้อมกันนะสิปัญหาอยู่ตรงนี้มันไม่ได้ทิ้งพร้อมกันมันไม่ยอม ด้วยกันมันไม่เห็นด้วยกันมันต่างคนต่างเห็นต่างคนต่างจิตต่างใจอีกคนโดนทิ้งก็เจ็บช้ำน้ำใจอีกคน อยากให้หลุดให้พ้นไม่หลุดไม่พ้นไม่ยอมทิ้งครอบงำผูกมัดอยู่ก็ทุกข์อีกเหมือนกันทั้งกายและใจ ก็เลยคิดมากเข้าไปใหญ่เขาเรียกว่าซ้ำซ้อนนะวิบากกรรมวิบากกิเลสวิบากของตัณหาเป็นผลที่เกิดจากความรักความใคร่ในร่างกายนี่แหละคนเราถ้าไม่มีร่างกายสักอย่างไม่รู้จะรักใคร่ยังไงนะ เพราะมีก็เลยหลง หลงปรุงแต่งครั้งแล้วครั้งเล่า ที่นั่นที่นี่คนนั้นคนนี้ พอสุดท้าย นะก็ คนเรามันต้องมีสติอย่างในที่สุด มันก็ต้องทิ้งต้องละต้องวางไม่เอา นะก็เป็นอิสระหลุดพ้นจนได้ แต่กว่าจะหลุดพ้นได้คนเราก็ ต้องรู้ความจริงเหมือนกันว่า มันต้องทิ้งกันนะมันต้องละมันต้องคลายไม่รู้จะเก็บไว้ทำไมเหมือนกระป๋อง นะเครื่องดื่มต่างๆเนี่ย หรือว่าของกินของใช้ที่เรากินแล้วใช้แล้วมันเป็นกากเป็นเดนแล้วไม่รู้จะเอาไปทำไมคนก็เหมือนกันเนาะแต่มันมีความรู้สึกมีหัวใจแต่ถ้าทิ้งพร้อมยอมจำนนด้วยกัน เขาเรียกว่าอารมณ์อารวยหรือว่าเคลียร์กันก็ง่ายแต่คนเราบางครั้งเคลียร์ไม่ทันเขาเรียกสติเกิดไม่ทันนะระลึกไม่ทันว่าควรจะปลงควรจะปล่อยควรจะวาง แต่สำหรับคนที่รู้แล้วเข้าใจแล้วก็ไม่เอาแล้วพอแล้วจบแล้วมันไม่อยากยึดอยากไม่อยากละไม่ยุ่งไม่วุ่นวายไม่คิดอะไรไม่อยากมีอะไรกับใครละไม่อยากเป็นอะไรกับใครละก็มองเห็นความเป็นจริงว่าทุกอย่างมันเป็นเพียงสังขารร่างกายจิตใจที่ไม่เที่ยงเป็นทุกข์และก็ไม่ใช่ตัวตนของตน มันมีความเปลี่ยนแปลงมันมีความทุกข์อยู่ในสิ่งนั้นใครเราอยากจะเป็นทุกข์กับในสิ่งนั้นใครอยากมีภาระปัญหาในสิ่งนั้นไม่มีทุกคนอยากเคลียร์อยากคลาย อยากสงบ ฉะนั้นเราเจอเหตุการณ์สถานการณ์ปรากฏการณ์ ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวเราเองคนรอบข้างเพื่อนพ่อแม่พี่น้องก็อย่าแปลกใจ เป็นเพราะว่าเขายังไม่เข้าใจในสังขารร่างกายและจิตใจก็เลยยังต้องทนทุกข์ทนทรมานยังมีปัญหาดีใจเสียใจสุขทุกข์ชอบไม่ชอบพอใจพอใจอยู่ตลอดเวลา ก็เลยยังเครียดยังเก็บกดกดดันยังอะไรเสียดายยังหมกมุ่นผูกพัน ก็ยังทุกข์แต่ถ้าอยากพ้นทุกข์ก็ อย่าไปหมกมุ่นกับสิ่งสิ่งนั้นก็คือร่างกาย ที่มันเปลี่ยนแปลงจิตใจที่มันไม่แน่นอน ให้อยู่นอกเหนือเสีย อยู่นอกเหนือความชอบไม่ชอบพอใจไม่พอใจยินดียินร้ายนะ จะได้ไม่ต้อง อะไรอะไรกับใคร จะได้เป็นอิสระพ้นทุกข์พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัยพ้นเวรพ้นกรรม อยู่อย่างสงบเย็นสงบสุข นะสงบวิเวก ทุกคนเนาะให้ทุกคนหลุดพ้นจากบ่วงกรรม บ่วงทุกข์บ่วงเวรบ่วงวิบากต่างๆ ให้อยู่เย็นเป็นสุขคลี่คลายผ่อนคลายกันทุกคนนะ ให้มีสติดีๆกันทุกคน สุขังเสติ ไม่ได้ตัดสินใจผิดหรือคิดผิดกับสิ่งเหล่านี้